สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 เมษายน 2565 ก็ถือว่าโอกาสสวัสดี ปีใหม่ ในเทศกาลวันสงกรานต์ไทยนะครับ อันนี้ดอกกาหลงนะ ซื้อมาต้นละ 20 บาทต้นเดียวนะ แต่ตอนนี้มัน แพร่พันธุ์ไปทั่วบ้านเลยเนี่ย <laughs> ดอกมันก็สวยดีแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นหอมหรอกนะครับ อันนี้มันปลิวไปอยู่ที่ไหนก็ขึ้นที่นั่นนะ ไอตัวที่เห็นอยู่นี่ก็คือ อะไรล่ะ ขนุนเนี่ยขนุนนะครับ ก็ เดิมทีมันขาดน้ำ ลุงมาก็เลยรดน้ำใส่ปุ๋ยมันก็ ลูกมันรู้สึกมันจะชุ่มฉ่ำดีขึ้นลูกมันจะไม่แห้งตาย ไม่แห้งตายถ้ามันขาดน้ำลูกก็มีลักษณะอย่างเงี้ยมันจะแห้งตายขาดต้นหรือไม่ก็เหี่ยวอย่างเงี้ยรีบๆไปเลยนะอันนี้คือลักษณะของขนุนที่ขาดน้ำนะครับ ขนุนนี่เป็นพืชที่ต้องการน้ำมาก นะครับแล้วก็เดี๋ยวพามาดู อ้าวนี่คือ ต้นสักต้นแรกๆอายุประมาณ12 ปี ปลูกหลังจากที่บ้านเสร็จได้ประมาณ2 ปีนะครับ คือบ้านน่าจะประมาณ14 15 ปีแล้วมั้งประมาณนั้นนะ ไอ้นี่ก็ มันถูกพายุพัดหักโค่นไปครึ่งต้นสมัยที่มันยังเล็กๆอยู่นะ แต่มันก็ไม่ตายหรอกมันก็กลายเป็นต้นใหญ่ มีใบมีอะไร ก็สวยงามดีนะครับ แล้วก็แวดล้อมด้วยต้นมะพร้าว แล้วก็พะยูงนะครับแล้วก็ต้น แก้วแล้วก็ต้นมะฮอกกานี ต้นยางนานะครับต้นมะค่าต้นพะยูงต้นมะพร้าว ต้นมะม่วงนะ แล้วก็ไปต้นสักนี่ต้นสักเดี๋ยวต้องถอยหลังมาหน่อยนะ สักนู่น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 สูงไปนู่น ประมาณ น่าจะเกิน10 เมตรละนะครับ แล้วก็จะมีต้น อันนี้ โอ้ แป๊บหนึ่งนะ โอเคเปลี่ยนตำแหน่งกล้องใหม่ละ อันนี้คือชิงชันที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ปีนี้ก็ เริ่มจะเพิ่มความสูงแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ประมาณ 3-4 ปีก็จะตายไม่ตายแหล่ <laughs> โอ้นะกว่าจะเลี้ยงให้รอดได้นี่ก็ ใช้ความเมตตา ต้องแผ่เมตตานะให้ปุ๋ยให้น้ำ พูดกับมันหลายปีดีดักนะกว่ามันจะเข้าใจนะและโตให้เราได้นะปลูกยากทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่เห็นเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยนะแต่อาจจะไม่ชัดนะผมพยายามจะเข้าไปข้างใน อาจจะไม่ชัดต้นเล็กๆเนี่ยใบมันลักษณะเป็นอย่างนี้นะ ไปอย่างนี้ใช่ใช่ ต้นนี้คือต้นอะไร จันขาวนะครับใหญ่ที่สุดในบ้านเนี้ย ก็ได้ประมาณสัก น่าจะ4 เมตรนะครับไม่มากกว่านี้หรอก ปลูกมาตั้ง 7-8 ปีก็ไม่โตนะ ส่วนคู่กันเนี่ยก็คือจันดำเนี่ยจันดำสูงพูดไปนู่น ประมาณ5 เมตรก็พอๆกันนะ ที่เห็นนี่ก็คือ อุโมงค์ของต้นไม้ ต้นไม้ก็ทำอุโมงค์ ของมันเองอะนะครับเอายอดมาจ่อกันก็ข้างล่างก็เป็นอุโมงค์ก็ให้ความร่มรื่นเกือบทั้งวันนะครับ ยกเว้นตอนหน้าแล้งมันผลัดใบก็อาจจะร้อนนิดหนึ่ง มันไม่ได้ผลัดใบพร้อมกันทุกต้นนะ แต่ว่าตอนหน้าฝนนะอันนี้ยังไม่เข้าหน้าฝนนะเนี่ยหน้าแล้งอันเนี้ยนะครับ ตอนเดือนหน้านู้นละพฤษภามิถุนานะเข้าหน้าฝนมันก็จะ ชุ่มฉ่ำมากกว่านี้นะ ฉะนั้นแล้วในกลุ่มสมาชิกกิจกรรมโลกแตกเนี่ย ถ้าทำให้มันถูกวิธีมันก็ เป็นประโยชน์นะครับ มันไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย ทำแล้วมันก็จะได้ลอง จินตนาการดูนะ อีก20 ปี ถ้าไม่ตายซะก่อนต้นไม้พวกนี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่ เอาแค่คิดเฉยๆก็แล้วกัน อ้าวหวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับท่าน สมาชิกก๊วน โลกแตกกันบ้างนะครับ โชคดีมีชัยสวัสดีมีสุขตลอดปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้นะครับสวัสดี